สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับแฟนหมอลำทุกท่านนะครับ เกิดอะไรขึ้นกับบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ โพสต์ซึ้งถึงบอสโจยมนินทร์นามวงศาแห่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ พูดถึงพี่ชายในวงการแบบนี้นะครับ โดยมีข้อความว่า ขอนินทาคนชื่อพี่โจ สาวน้อยเพชรบ้านแพง ค่อยเคารพนับถือเรา คือเป็นพี่ชายในวงการที่น่านับถือมากๆ จากใจเลย ไม่อวย ไม่เลีย แต่ผมนี่คือสัมผัสได้ถึงความจริงใจ ความไม่หวงวิชา เห็นน้องๆได้ดี อ้ายโจมีแต่ส่งเสริม น้องแทบทุกคน ขนาดงานเปิดวงปิดวง งานไหนก็ต้องมีน้องบิ๊กนะ ต้องมีโตเกียวนะ ค่อยฮักเราหลาย แต่ก็เกรงใจเราคักนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน เรียกได้ว่าคนดีที่มี mindset ดี ทัศนคติที่ดีนะครับ มีทัศนคติที่ดีเยี่ยม และมีพลังงานที่ดีนะครับ ทำให้กลุ่มคนเหล่านี้เขาได้มาพบกัน ได้มารู้จักกันนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ซี อี โอ สมองเพชรทั้งคู่นะครับ บอสโจโยมนินทร์นามวงศานี่นะครับ เป็นผู้นำองค์กรที่น่านับถืออีกท่านหนึ่งเลยนะครับ แห่งวงการหมอลำนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ที่มีความเมตตาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แก่บุคลากรของตนเองนะครับ ให้การช่วยเหลือแนะนำศิลปินและพนักงานทุกตำแหน่งของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ให้มีรายได้เสริมในการทำช่อง YouTube ให้มีรายได้นะครับ โดยการทำคลิปต่างๆ และเป็น ซี อี โอ ที่มีน้ำใจไม่เอาเปรียบลูกน้องเลยนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านส่งเสริมลูกน้องตลอดทุกกิจกรรมที่ทำร่วมกันนะครับ ลักษณะนิสัยความใจดีความมีเมตตาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ คล้ายๆกับบอสบิ๊กนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน บอสบิ๊กเองนะครับ ก็ support ดูแลลูกทีมของตนเองอย่างดีเยี่ยมนะครับ ใส่ใจทุกกระเบียดดูแลทุกคนทั่วถึงนะครับ ไม่เคยเอาเปรียบลูกทีมเลยนะครับ ไม่เคยเอาเปรียบลูกน้องนะครับ มีแต่ให้มีแต่ส่งเสริมลูกทีมของตนเองนะครับ คล้ายคลึงกันมากเลยนะครับ กับบอสโจนะครับ คล้ายคลึงกับบอสโจเปียบเลยนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน คนศีลเสมอกันนะครับ ความมีน้ำใจกับลูกน้อง คนดีๆมักจะนำพากันไปสู่ทางเจริญนะครับ ไปหน้าอย่างเดียวนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน คนดีมีน้ำใจย่อมได้อยู่ในสังคม สภาพแวดล้อมที่ดีนะครับ เจอพี่ๆน้องๆที่ดีเหมือนกันนะครับ เอฟ ซี เชื่อมความสัมพันธ์ความเป็นพี่น้องในวงการหมอลำนะครับ หลังจากโพสต์นี้ของเพจทิติวุฒิวรุณลงนะครับ ก็ได้มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความยินดีกันอย่างมากมายเลยนะครับ โดยท่านแรกก็บอกว่า นี่ละคนดีกับคนดีมาพ้อกัน ซ่อยกันดึงกันมีแต่สีเจริญไปหน้าปังๆทั้งสองคนเด้อนะครับ และบอสโจเองก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นในเพจทิติวุฒิวรุณนะครับ โดยเขียนคำว่ามิมนะครับ เอ ฟ ซี ทุกท่าน ท่านต่อมาก็บอกว่าขนาดเป็น เอฟ ซี น้องบิ๊ก ยังต้องชื่นชมบอสโจและมองออกว่าผู้ชายคนนี้เป็นคนที่น่านับถือเลยต้องมาติดตามนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน อีกท่านหนึ่งก็บอกว่าขอบคุณพ่อโจที่สนับสนุน รักและเอ็นดูบอสเรานะคะนะครับ เอฟ ซี ท่านต่อมาก็บอกว่าบิ๊กกับบอสโจคล้ายกันมาก ทำงานแทบแบบนอนตอนไหนอัปเดตผลงานด้านโซเชียลตลอด ดูแลผลักดันลูกน้อง ยิ่งเหมือนกันเป๊ะ สรุปบอสโจบอสบิ๊กคือผู้นำองค์กร ที่มีหัวคิดพัฒนาองค์กรตลอดเวลานะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน และท่านสุดท้ายก็บอกว่า ดูคนดูที่การกระทำมากกว่าคำพูด พูดดีพูดเยอะมาก พูดดีเกินไป ใช่จะจริงจัง จริงใจกับเรานะ ผลประโยชน์ วันนี้มันมีเยอะค่ะ ส่วนคนที่ดีกับเราจริง จริงใจกับเราจริงๆมันมีน้อย รักษาเอาไว้ให้ดีๆนะคะ นะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นของชาวเน็ตนะครับ ที่แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาในเพจของทิติวุฒิวรุณนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน